สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมนเนเจอร์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะ กลับมาพบกันทางสถานีโทรทัศน์ News วัน รวมไปถึงผ่านทาง YouTube News วัน Facebook News วัน ด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้มีหลากหลายช่องทางในการติดตามรับชมนะคะ ทางด้านของ YouTube คุณผู้ชมก็ติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ หรือทาง Facebook ก็ชมรายการย้อนหลังได้เพียงแค่ search หาคำว่าปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ ถ้าผ่านหน้าจอทีวีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ ประมาณ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ในวันถัดไปประมาณ แปดนาฬิกา แล้วก็วันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ปานเทพโพพงษ์พันธ์ คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยอากาศก็ยังคงเย็นอยู่นะคะเป็นหน้าหนาวนะคะ
ครับ
แล้วอาจารย์ยังมียาลม
อืม
มา มันช่วงเวลาที่เหมาะมากเลยนะคะจากที่หลายๆคนติดตามเมื่อตอนที่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงคืออดจะทักไม่ได้ เพราะจะว่าเป็นของเล่นก็ไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ของเล่น
แต่ว่าอยากจะให้เห็นในทุกมุมทุกมิติ
ทุกมุมทุกมิตินะครับ
อ่า ค่ะ และจำภาพนี้ไว้ให้ดี <laughs> นะคะ
ยาลมสามร้อยจำพวก
ค่ะ
นะครับ ที่อยู่หน้าผมที่ด้านนี้ก็
อืม
ขวามือท่านผู้ชมก็จะเป็นฟ้าทลายโจรรู้กันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ยาลมสามร้อยจำพวกเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมตรงๆเลยว่า สุดสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาครับ
อืม ค่ะ
อพอรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิสนธิทอล์กนะครับ
ค่ะ
ไปพูดออกอากาศเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เกิดความโกลาหลไปทั่วไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
สนใจค่ะ สนใจครับจะซื้อที่ไหนจะราคาเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ไม่มีใครพูดถึงการขายเลย เพราะว่าเรามาให้ความรู้ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธินะครับ
ใช่
ส่วนผมก็จะบอกว่าท่านผู้ชมต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วย เพราะว่ามี สองสาม เรื่องที่ต้องแจ้งให้ทราบก่อน
ค่ะ
ประการที่หนึ่งเราไม่ได้เจตนาจะขาย
อืม
เพราะว่ามันมีอยู่อย่างจำกัด
ค่ะ
คำว่ามีอยู่อย่างจำกัดหมายถึงว่าอย่าไปคิดว่ามีเงินแล้วเราจะผลิตเท่าไหร่ก็ได้
อืม
เหตุผลเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยการปลูกสมุนไพรอยู่ในพื้นที่จำกัดมากๆ ส่วนใหญ่เราจะปลูกอย่างอื่นนะครับ ส่วนใหญ่เราจะปลูกเรื่องอาหาร
ค่ะ
ยางอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าปลูกสมุนไพรเนี่ยจำกัดมากมากเลยนะครับ อยู่ในขอบเขตเล็กๆมาก มันไม่ใช่ว่าเรามียาดีแล้วเราอยากไม่อยากขายมันไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
แต่พอมันมีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยเราไม่อยากประชาสัมพันธ์ออกไปเลย จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากประชาสัมพันธ์การจำหน่ายไปเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำได้ดีที่สุดคือจอง แล้วก็รอตามคิว
ค่ะ
แน่นอนว่าก็ไหนบอกตำรับยาบอกให้กินเก้าเดือน แล้วเมื่อไหร่จะมั่นใจ ท่านผู้ชมต้องไปออกแบบเอง
อืม
นะครับว่าจะไปซื้อทีเดียวเก้ากล่องเลยไหมเก้าเดือน
ค่ะ
เพราะว่ามันมีโอกาสจะขาดโดยเฉพาะเมื่อมีคนรู้จักมันมากเรื่อยๆผมเตือนตั้งแต่ ก่อนที่คุณตัวนี้จะพูดใช่ไหมว่า ระวังเดี๋ยวจะ
ค่ะ
สินค้าไม่มี
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากขาย แต่เพราะไม่มีวัตถุดิบที่จะมาประกอบปรุงยาที่ได้คุณภาพเพียงพอนะขอย้ำว่า
ค่ะ
ต้องได้คุณภาพเพียงพอที่พร้อมว่ามันเป็นคุณภาพดี ปกติยาตำรับพวกนี้จะต้องอยู่ในคลินิกครับ
อืม
หรือไม่ก็ร้านขายยา ที่เป็นยาแผนโบราณ
ค่ะ
แต่เนื่องมีอยู่อย่างจำกัดผมขออนุญาตสงวนไม่ว่าไม่บอกว่าจองที่ไหน ต้องถือว่าต้องเป็นแฟนคลับจริงๆเท่านั้นที่จะรู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะจองได้
ค่ะ
นะครับ
จริง ๆ หลาย ๆ ท่านดูคุยทุก
ถ้าถ้าถ้า
คุยกับสนธิหรือว่าดูปฏิวัติสุขภาพ
ถ้าดูปฏิวัติสุขภาพก็จะรู้อยู่แล้วแต่ขออนุญาตเนื่องจากยามันเพิ่งมีชื่อเสียงใช่ไหมครับ
ก็รู้ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นผมขออนุญาตสงวนเอาไว้สำหรับคนที่รู้ว่า จะต้องทำยังไงกับมัน
ค่ะ
ถึงจะได้มีโอกาสจอง นะครับ ก็เรียนตามตรงว่ามันเป็นแรงกดดันอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าพอมีความต้องการเยอะ แล้วทำไมไม่มีผลิตภัณฑ์ดีๆออกมามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆผมอยากจะบอกว่า
อืม
เก้าเดือนที่คุณสนธิลิ้มทองกุลและผมนะ
อืม
ชิมรสยาตำรับยานี้มันนานมากเลย
ค่ะ
และเราก็ค้นพบว่ายามันไม่ได้อย่างไม่ได้ดั่งใจคุณรัติกรเอ๊ะทำไมล็อตนี้เป็นอย่างนี้ล็อตหน้าถัดไปเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อืม
ผมก็มาค้นพบว่ายาที่ปรุงแบบใช้ยาตัวยาเครื่องยาเยอะๆคุณรัติกร ในประเทศไทยนะ
อืม
ก็จะมีกลุ่มพวกยาหอม
ค่ะ
ยาลมที่ใช้ตัวยาเยอะๆนะ ถ้าเป็นยาดังนะ และต้องการมีคนใช้เยอะนะ รับประกันได้ตอนตรวจอย.แบบหนึ่งนะ
อืม ตอนผลิต <chuckles>
แต่ตอนผลิตตัวยาครบหรือเปล่าไม่เคยมีใครไปตรวจ
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาเขาบอกและอื่นๆเนี่ยมันครบหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเนี่ยสัมผัสความครบไม่ครบนี่ก็เรื่องหนึ่งละ สองสมุนไพรเก่าหรือไม่เก่า
อืม
มีผลต่อสรรพคุณยาแน่นอน
ค่ะ
ทำไมผมถึงรู้ล่ะ เพราะผมชิมรสยามาและผมก็รู้ว่าผมต้องการคุณภาพยาที่ดีอะ
อืม
และบังเอิญวงการแพทย์แผนไทยเขาไม่ได้ดังมาก่อนใช่ไหมครับมันมีโอกาสที่วัตถุดิบไปซื้อตามร้านขายยาแล้วมันเก่าเก็บมานานแล้วอะแล้วเขาก็ต้อง
อืม
เอาของเก่าๆไปขายก่อนนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้คุณภาพผมก็ยกเลิกสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดนะครับมาเริ่มต้นใหม่
อืม
ขอได้คุณภาพ ใหม่ ได้คุณภาพไม่ใช่การเก่าเก็บจากร้านขายยา
อืม ค่ะ
ก็แปลว่าต้องเจอเกษตรกรเลย
ใช่
ซึ่งมีอยู่น้อยมากจำกัดมากนี่จะเล่าปัญหาของคนในวงการนะ
อืม ค่ะ
วงการสมุนไพรไทยว่ามันเขาเจอปัญหาอะไรบ้าง
ปลูกก็ว่าน้อยอยู่แล้วแล้วปลูกให้ได้คุณภาพมันปลอดภัย
ปลูกก็ว่าน้อยอยู่แล้ว และต้องได้คุณภาพด้วยนะ
อืม
และพอได้คุณภาพเสร็จคุณรัตกร มันไม่ใช่แค่นั้นนะ
อืม
ส่วนที่ใช้ก็สำคัญอย่างยิ่งอย่างเช่น
ค่ะ อืม
ในตำรับยานี้ใช้คำว่าเจตมูลเพลิง
ค่ะ
คุณรัตกรก็คงคุ้นเคยกับคำนี้บ้างนะครับ
อืม คุ้นค่ะ
ผมอยากจะบอกว่า อย่างตำรับยาที่เราพูดถึงยาอายุวัฒนะที่เราพูดถึงอยู่ในขณะนี้นะครับ เรากำลังพูดถึงตำรับยาที่ มีบทบาทสำคัญต่อการแก้ปัญหาเรื่องธาตุลม
ค่ะ
คุณรัตกร แล้วธาตุลมเนี่ยเป็นปัญหาหลักของผู้สูงวัยเนี่ยครับตำรับยานี้ดูนะครับ มหาหิงคุณรัตกรว่าประเทศไทยมีมหาหิงเท่าไหร่ ที่ผ่านมานะ
โอ้โฮ ค่ะ
มีใครปลูกเป็นอุตสาหกรรมไหมไม่มีปลูกก็หมอยาเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
มันไม่ได้แบบว่านึกว่าจะ
อือ พอจะหยิบเอามาใช้ ณตอนนี้จะผลิตได้ทัน
หยิบมาใช้เยอะๆ อาจจะไม่ได้
เออจะปลูกทัน เออ
ยกตัวอย่างเช่น เจตมูลเพลิง
อืม
สองสลึงคุณรัตกรรู้ไหมว่าเจตมูลเพลิงอย่างเดียวนะแค่ตัวเดียวนะ
อืม
ในตลาดเนี่ยมันไม่ถึงเลย เกือบทั้งหมดเลย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม ส่วนที่สำคัญของเจตมูลเพลิง เจตมูลเพลิง
อืม
ก็ชื่อก็บอกแล้วว่าร้อนมากร้อนจัดเลยนะ
ค่ะ อืม
ชื่อภาษาถิ่นบางแห่งเรียกว่า ไฟใต้ดิน
อืม
คือรากที่อยู่ใต้ดินแล้วเผ็ดร้อนมาก
ค่ะ
ในตลาดส่วนใหญ่ไม่ใช้รากปุ่มเหลือข้างบน และชิมแล้วเฉยๆเคี้ยวยังเฉยๆเลยแล้วบอกว่าเจตมูลเพลิง
อืม ไม่ ไม่เผ็ดร้อนอะไรเลย
ไม่เผ็ดร้อนเลย
โอ้
แล้วของเผ็ดร้อนมันหายไปไหน เชื่อไหมคุณฤทธิกรเราไม่มีใครรู้เลยนะคนไทย
อืม
รากเจตมูลเพลิงถูกส่งออกไปต่างประเทศ
อ้าว
ไปผลิตเป็นยา
ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นเป็นยาเรื่องอะไรรู้ไหม ยาทำให้ เกิดการแก้ปัญหาเรื่องการบีบตัวของมดลูก
อ๋อ
นี่ยกตัวอย่าง การกระชับมดลูก
ค่ะ
ความหมายก็คือว่าเอ๊ะ ถ้ายามันเป็นอย่างนี้แล้วทำไมคนไทยไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะว่าเขากล้าซื้อในราคาแพง นี่เป็นผลเหตุผลว่าถ้าเราจะเลือกสมุนไพรเราต้องไปสู้กับคนที่เขากว้านซื้อและรู้ว่าสรรพคุณยาคืออะไร นี่แค่ตัวเดียวนะคุณฤทธิกร
ค่ะ
แล้วทีละตัวเนี่ยผมใช้เวลาระหว่างชิมยาเนี่ยนะครับเก้าเดือน เก้าเดือนจึงจะเจอสมุนไพรอย่างที่ต้องการเลย คุณฤทธิกรและการที่เจอสมุนไพรอย่างที่ต้องการเนี่ย พอมารวมกันเสร็จ เราชิมรสยาเลย
อืม
คุณฤทธิกรเคยชิมยาลมสามร้อยจำพวกมาก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ในรุ่นก่อนๆก่อนหน้านี้พอลองชิ้นนี้จะบอกว่าโหยมันห่างกันมากขาดลอยเลย
อืม ค่ะ
คือขาดลอยเลยเนี่ย
อืม
คือหมายถึงว่าตั้งแต่จังหวะแรกที่เทน้ำร้อนแล้วมันกลิ่นฟุ้งมาระยะนี้เลยนะครับ
ค่ะ
กลิ่นเนี่ยข้ามถึงตัวแบบขนาดนั้นเลย
อ๋อ
คือกลิ่นมันขึ้นมาเลย ซึ่งมันเป็นสรรพคุณที่แท้จริงของยาลมสามร้อยจำพวกนะครับคุณสนธินี่ไม่ต้องพูดถึงชิมมาเก้าเดือนต่อเนื่องบอกโหมันแตกต่างมากมากเลยนะ
อืม ค่ะ
อย่างรู้สึกได้เลยนะขนาดของเดิมที่ว่าดีแล้วคือรับประทานแล้วแบบอย่างแม่ของโปรดิวเซอร์เราท่านหนึ่งนะครับเสมหะแน่นมากเลยไม่เกินสามวันเสมหะหยุดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าธาตุไฟมันในผู้สูงวัยธาตุไฟมันหย่อนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ธาตุลมระบบภูมิคุ้มกันมันต่ำอยู่แล้วฟื้นเลย
อืม
คุณพ่อผมอยู่โรงพยาบาลหกเดือนแล้วนะหลังจากฉีดวัคซีน
ค่ะ อืม
ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลยหมอเพิ่งอนุญาตให้ใช้ยาตำรับยานี้
อ๋อ
เข้าไปเพราะว่าท่านต้องฟีดอาหารทางสายทั้งหมดเลยเพราะว่าพอปอดติดเชื้อมันเป็นเรื่องใหญ่หมดเจาะคอมันสายให้สมุนไพรไม่เคยได้เลยครับเพราะกลัวว่าจะติดสาย
ค่ะ ค่ะ
เราอุตส่าห์เอาตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็เจือจางน้ำมาผ่านกระดาษกรองซึ่งจะแทบไม่เหลือตัวยาอยู่แล้วนะเข้าไปปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันรุ่งขึ้นเสมหะแทบไม่มี
ค่ะ อ๋อ
คือลดไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ค่ะ
แค่วันสองวันเองนะคือผมจะเล่าให้ฟังว่าสรรพคุณเนี่ยพอมันยาดีเนี่ยผมไม่กล้าประชาสัมพันธ์ตอนนี้
อืม ผลิตไม่ทันจะโดนว่าอีกด้วย <chuckles>
และถ้าผลิตไม่ทันก็จะโดนตำหนิ
ค่ะ
ก็จะสงวนเอาไว้สำหรับแฟนคลับไม่ใช่แค่ดูทีวีนะจะต้องรู้ว่าถ้าจะติดต่อติดต่ออย่างไร
ค่ะ
ทางไหน
อืม
จึงจะมีโอกาสจองนะ
ค่ะ
จองขอเรียนว่าขอเรียนว่าถ้าจะจองก็ทำใจไว้เลยนะครับปลายมกราถึงจะได้
โอ้
ตอนนี้แน่นมาก
ค่ะ
คือวัตถุดิบมันมีเท่านี้เราอยากจะได้กว่านี้ต้นไม้ก็ไม่ขึ้นมาให้เรานะครับต้องไปปลูกมันใหม่
อืม ค่ะ
นะก็กราบขออภัยว่าทำไมผมไม่ประชาสัมพันธ์ไปมากกว่านี้
แต่ให้รู้จักเอาไว้ก่อนชื่อนี้
ชื่อนี้แล้วถ้าเป็นแฟนคลับเป็นแฟนกันจริงต้องรู้ว่าจองยังไง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะ
จะรู้ช่องทาง อีกอย่างหนึ่งคือว่า พอหลังจากที่คุยทุกเรื่องกับสนธิ พูดไปปุ๊บ คุณสนธิพูดปั๊บ ก็จะมีคนถามมาค่อนข้างเยอะมาก ถามถึงสถานที่ด้วยว่า
ที่ไหนยังไง
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ไหน จองยังไงเยอะมาก
เยอะมาก
คือ เอ่อ เราก็จะส่งข้อมูลไปรวมถึงคลิปก่อนหน้านี้ที่อาจารย์เนี่ยนะคะ
ครับ
ได้เคยพูดถึงยาลม อ่า สามร้อย จำพวกก่อนหน้านี้ก็ส่งไป ปรากฏว่าบางท่านบอกว่า โห ยาวจังเลย หมายถึงว่าข้อมูลนะคะแต่จิตก็เลยบอกว่าอยากให้อ่าน
ครับ ครับ ครับ
ทำความเข้าใจด้วย
ทีนี้
แล้วก็ชมด้วยจะได้เข้าใจค่ะ
ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงเวลาพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนบลัฟของฉันห้าร้อยจำพวกของฉันสี่หกร้อยจำพวกของฉันเจ็ดแปดร้อยคือใครๆก็พูดได้
ค่ะ เออ
แต่ตำรับยาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตำรับยาหลวงคุณรัตกร
ค่ะ
แล้วก็เป็นตำรับยาท้ายสุดของพระคัมภีร์กษัย
อืม ค่ะ
แล้วก็ระบุว่ามาจากขรัวพ่อฉิม
อืม
เขียนไว้แค่นี้เลยนะครับที่จริงมีสองตำรับ
ค่ะ
ตำรับเลือดหนึ่งตำรับตำรับยาเนี้ยท้ายสุดมีท่านให้มาสองตำรับ
ค่ะ
ตำรับยาหนึ่งเป็นยาเลือด เป็นยาดองนะ
ค่ะ
อีกยาหนึ่งเป็นยาลม
อืม
เลือดลม
ค่ะ
นะทีนี้ <coughs> นั่นก็คือเหตุการณ์ที่พระยาพิษณุประสาทเวชท่านได้นำตำรับยาจากขรัวพ่อฉิม เอามาบันทึกเอาไว้เป็นตำราเป็นตำรับยาท้ายที่สุดของพระคัมภีร์กษัย
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นคัมภีร์ที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเป็นโรคต่อเนื่องจนกระทั่งไม่ไหวแล้ว
อืม
รักษาหายากแล้วคือทิ้งไว้นานเรื้อรังแล้วไม่รู้ตัว ป่วยสะสมป่วยต่อเนื่องพูดง่ายๆกินผิดก็กินผิดต่อเนื่อง
อืม
ป่วยก็ป่วยต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็มาถึงช่วงช่วงท้ายแล้วแล้วกลุ่มผู้สูงวัยตามการแพทย์แผนไทยนับอายุสามสิบปีขึ้นไป
ค่ะ
ซึ่งยุคนี้เราเรียกว่าวัยรุ่นนะ
อืม
แต่ยุคคนโบราณเขานับถือว่าเป็นปัจฉิมวัย ถ้าคิดในวิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็คือหลังสามสิบเป็นต้นไปหางโครโมโซมจะค่อยๆสั้นลงสั้นลงการแบ่งเซลล์จะค่อยๆเสื่อมลงหน้าตาไม่เหมือนเดิมผิวพรรณไม่เหมือนเดิมคุณภาพการแบ่งเซลล์ไม่มีทางเหมือนเดิม คนโบราณบอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นโรคทางวาตะคือธาตุลมเป็นหลักคือเรามีดินน้ำลมไฟต้องอาศัยซึ่งกันและกันทั้งสิ้นคุณรัติกร ถ้าใครสนใจอยากจะชวนท่านผู้ชมไปดูบทความผมนะครับซึ่งเขียนเอาไว้ในเว็บไซต์ผู้จัดการซึ่ง
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่า ถ้าท่านได้อ่านนะครับก็จะได้เห็นเนื้อหาข้างในที่ผมได้อธิบายเกี่ยวข้องกับยาลมโดยเฉพาะนะครับแต่ผมเริ่มต้นอย่างนี้
ค่ะ
ทำไมขรัวพ่อฉิมเนี่ย ถูกเรียกว่าขรัว พ่อฉิมเอาหลักการนี้ก่อนนะ ขรัวเนี่ยแปลว่า พระภิกษุอาวุโส พระภิกษุผู้เป็นผู้ใหญ่ ปกติก็จะเรียกว่าขรัวฉิมเฉยๆก็ได้ แต่ถ้าเติมคำว่าพ่อขึ้นไปเนี่ย มันแสดงสถานภาพ ถึงการเคารพของคนที่เขียนตัวอักษรนั้นว่ามีสถานภาพ ที่จะเคารพเหมือนพ่อ เพราะว่าขรัวก็ผู้ใหญ่อยู่แล้ว พ่อ
อืม
ก็เป็นคำผู้ใหญ่ ที่เสริมคำว่าขรัวอีก
ค่ะ
ฉิม และคนที่เขียนขรัวพ่อฉิม เป็นผู้ให้ตำรับยานี้นะครับก็คือพระยาพิษณุประสาทเวช
ค่ะ
ในวงการการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีหมอยาหลายราชสกุลนะ แล้วก็ตระกูลหมอพื้นบ้านในยุคโบราณนี้เยอะเลย
ค่ะ
ตำรับยาเหล่านั้น อาจจะไม่มีโอกาสเข้าสู่เป็นตำรายาหลวง ทั้งๆที่เป็นตำรายาดีนะตำรับยาดี
ค่ะ
เพราะว่าไม่ผ่านการคัดกรองของผู้คนมากมายที่จะต้องคัดว่ามันเป็นยังไงสอดคล้องอย่างไรนะครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์